เราไปเยอะแล้วเนี่ย
ใช่ เพราะว่าไฝไฝเนี่ยมันมีเป็นไฝที่แบบไฝดำนะคะ
ใช่
เป็นไฝเกี่ยวกับเรื่องของความรักโดนหลอ่ก
ใช
โดนเอาเปรียบ โดนเขาเรียกว่ามาเหมือนเข้ามาเข้ามาแล้วไม่ได้จริงใจอ่ะแบบมามาเหมือนไม่ได้มาไม่ได้รักจริงอ่ะค่ะ
ใช่ ใช่ ใช
เหมือนมาหลอกลวงเหมือน
่
เห็นเราอาจจะเหมือนว่าหัวอ่อนหลอกให้เรา
ใช
นั่น่ไปให้เรารักอ่ะ แล้วพอสุดท้ายแล้วก็ไม่ได้รักเราอะค่ะ
ใช่ ใช้เราเหมือนหมา
นะคะ จริงไหมอ่ะ
<laughs> จริง ใช้เราแบบ ไม่บอกเลยอ่ะ
ใช่ใช่
มันไปเจอคนใหม่มันก็ใช้เราเลยนะ
อ่าก็ไม่ไม่ดีเนาะอันนี้ก็จะสักเป็นให้เป็นเส้นเรื่องของให้เป็นไฝเป็นไฝดีไปอ่ะไฝสีแดงคือความโชคดีนะคะ
อืม ใช่
ก็จะได้เจอคู่ของดีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็แก้ไขเนาะไอ้ไหนที่ไม่ดีเราก็แก้ไขปรับเปลี่ยนเส้นเพื่อเหมือนว่า
ค่ะ <laughs> อืม
อ่าทุกคนนะคะมีมีกรรมนะคะ เราก็ เหมือนดึงการสักลายมือเศรษฐีเป็นการดึงบุญเก่านะคะ เหมือนว่าเราขอพรเหมือนว่าขอเป้าหมายเลยว่าเราต้องการอะไรยังไงขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ อ่า ให้ ให้แบบว่าส่งผลให้เราได้สำเร็จในเรื่องนั้นโดยเร็วนะคะ
อืม อืม
กระตุ้นในเรื่องของการค้าขายธุรกิจนะคะ การสักลายมือเศรษฐีเป็นการเติมเต็มส่วนที่ขาดหายนะคะ ไม่มีเราก็เติมเต็ม นะคะ เป็นการดึงบุญเก่ากระตุ้นบุญของแต่ละบุคคล แต่ละการที่แบบว่าเราถ้าเรามีเป้าหมายขีดเส้นเลยว่าเราต้องการอะไรเหมือนขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์น่ะเบิกเงินน่ะในบัญชีเรามาใช้ นะคะ ว่าเราต้องการในเรื่องอะไรนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะ ดลบันดาลให้เราสำเร็จในเรื่องนั้นนะคะ ต้องการเรื่องของความรักแล้วก็ขีดเส้นเรื่องของความรัก นะคะ เพื่อขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เราส่งผลในเรื่องของความรักดี นะคะ ทำค้าขายอะไรก็จะได้สำเร็จราบรื่นนะคะ เส้นการค้าธุรกิจการค้า เรียกว่าเส้นแตกแขนงเรื่องของการค้าก็มีความเขาเรียกว่ามีความก้าวหน้าในเรื่องของธุรกิจนะคะ มีความก้าวหน้าในเรื่องนั้น เส้นแตก กิ่งก้านสาขา